แจ่วกะปิหมูเท่วันนั้น กับแจ่วกะปิวันนี้
มันสิคือกันบ่ ขออยากซิมกันเด้อ โอ้ทอดไข่ก็บ่คือกันละ
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้หมู่แอมก็มีภารกิจเลิกจากงานประจำมาทำงานนอกหน่วยค่ะว่าหมู่เทก็อยากกินข้าวมือหมู่แอมคือเก่าก็เลยได้กลับบ้านมาเฮ็ดกับข้าวให้หมู่เทกินคือเก่าจ้าวันนี้ขอเสนอเมนูพริกกะปิจ้าคลิปที่แล้วเมียได้เครียดเพิ่นเพิ่นอยากแจ่วกะปิเฮ็ดเองซี่กับพากันหัวโอ้ยหมูเท
สี่ เก่า วัน น้ำ จาก ทอด
ไข่เจียวก็ต้องดู YouTube บ่ติที่ยังไม่ดูคลิปนั้นสามารถไปย้อนดูคลิปนั้นได้เลยนะคะคลิปว่าหมูเท่เกมบ่สัน
ไข่ ทอด คือ พี่น้อง
ก็สิได้เห็นความแบบว่าอยากหัวนั่นแหละค่ะพี่น้องเบิ่งแล้วเนี่ยเด้อค่ะ
ความตา ไป เนี่ย
ขั้นตอนการทำก็ง่าย ๆนะคะไข่ทอดปลาทูแจวค่ะ
ทอด เห็ด
นี่ก็แล้วแล้วค่ะพี่น้องจะไปให้หมูเท่ชิมกันนะคะฝีมือหมูเท่กับฝีมือหมูแอมในจะกินได้ค่ะพี่น้อง
เดียว ว่า อัน
กินข้าว มากินข้าว
อ่ะแจ่วกะปิหมูเท่วันนั้น
อืม
กับแจ่วกะปิวันนี้
มันสิคือกันบ่ ขออยากซิมกันเด้อ ตักไข่มาให้หน่อย โอ้ทอดไข่ก็บ่คือกันละ ทอดไข่หมูแอม อื้อหือ ของแท้
ของแท้แล้วไป
ของแท้ละ อื้อหือ
อืม
อื้อหือ ของข่อยคือบ่มีบักเขือนี่วะ
อืม
บักเขือแข้งนี่ข่อยคือบ่ได้ใส่ไว้เนาะ
เธอใส่มัน เธอใส่น้ำร้อน
ตำแจ่ว อื้อหือ
ค่ะค่ะ
อื้อหือ อืม
หอมอ่ะ
หอม
โอ้ทำกับข้าวทั้งวันยังทำกับข้าว ทั้งทำกับข้าวทั้งออกกำลังกายยังหอมอยู่ดิ
หอมอยู่สุดยอดเลยว่ะของแท้นี่ อื้อหือ
อืม อืมคือ
หอม อืม
เฮ้ยกดอะไรอ่ะ
อืม
กดอะไรตรงเป้าอ่ะ
มันเป็นยัง
อืม
ส้ม
ฮะ